ก็เธอยังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอทำไมถึงให้เบอร์เราไม่ได้อะ
อืม จะให้ดีไหมนะ
ดีไหมอ่ะ มันก็ต้องลอง เพราะว่าถ้ามัวแต่มองเนี่ย ก็ไม่ได้ลองสักที เลิกงานแล้วไปเที่ยวเราต่อไหม
จริงเหรอ ชวนไปเที่ยวเลยเหรอ
ไปไหม
ลิสาจะไปดีไหมนะ
จะไปเที่ยวแล้วตอนนี้ลิสา ดึกละ ไม่ต้องไป
สรุปมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่แฟนค่ะ เป็นแค่รุ่นพี่
ไม่เป็นไรครับคุณรุ่นพี่ เดี๋ยวผมไปส่งน้องเขาเอง
ใครบอกว่าเป็นแค่รุ่นพี่ ลิสาเก็บของเสร็จอะ เดี๋ยวกินข้าวกัน วันนี้ ขอบใจนะ
วาลาลาไทยไทยวาลาลาเทนเทนวาลาลาไทยไทย